ในโลกใบนี้มีผู้คนมากมายต่างดิ้นรนขนขวายตามเส้นทางฝัน เด็กตัวน้อยๆมีมือขาเท่ากัน แต่ความคิดฝันนั้นเกินจินตนาการ ชีวิตเรานั้นเลือกเกิดเองไม่ได้ จะจนยากไรหรือร่ำรวยมหาศาลต้องก้มหน้ารับ ความจริงตลอดกาลร้อยใจประสานอย่าแบ่งชั้นกันหัวใจ ให้ผู้คนนี้เรียกขานได้โปรดสงสารพวกลูกได้ไหม สวรรค์เมตตาได้เกิดมาพบสุขใจ ขอทานน้ำใจมาสร้างเป็นจริง ถึงฟ้ากำหนดอนาคตยังยาวไกลหากพ่อแม่จากไปจะหาใครที่พึ่งพิง วางแผนชีวิต นำทางอย่าทอดทิ้ง เริ่มทำทุกสิ่งอย่าทิ้งให้หนูเดียวดาย ให้ผู้คนนี้เรียกขานได้โปรดสงสารพวกลูกได้ไหม สวรรค์เมตตาได้เกิดมาพบสุขใจ ขอทานน้ำใจมาสร้างเป็นจริง ฟ้ากำหนดอนาคตยังยาวไกลหากพ่อแม่จากไปจะหาใครที่พึ่งพิง วางแผนชีวิต นำทางอย่าทอดทิ้ง เริ่มทำ อย่าทิ้งให้หนูเดียวดาย วางแผนชีวิต นำทางอย่าทอดทิ้ง เริ่มทำทุก อย่าทิ้งให้หนูเดียวดาย ในโลกใบนี้มีผู้คนมากมายต่างดิ้นรนขนขวายตามเส้นทางฝัน เด็กตัวน้อยๆมีมือขาเท่ากัน แต่ความคิดฝันนั้นเกินจินตนาการ ชีวิตเรานั้นเลือกเกิดเองไม่ได้ จะจนยากไรหรือร่ำรวยมหาศาลต้องก้มหน้ารับ ความจริงตลอดกาลร้อยใจประสานอย่าแบ่งชั้นกันหัวใจ ฟ้ากำหนดให้ผู้คนนี้เรียกขานได้โปรดสงสารพวกลูกได้ไหม สวรรค์เมตตาได้เกิดมาพบสุขใจ ขอทานน้ำใจมาสร้างให้เป็นจริง ฟ้ากำหนดอนาคตยังยาวไกลหากพ่อแม่จากไปจะหาใครที่พึ่งพิง วางแผนชีวิต นำทางอย่าทอดทิ้ง เริ่มทำทุกสิ่งอย่าทิ้งให้หนูเดียวดาย ให้ผู้คนนี้เรียกขานได้โปรดสงสารพวกลูกได้ไหม สวรรค์เมตตาได้เกิดมาก็สุขใจ ขอทานน้ำใจมาสร้างเป็น ฟ้ากำหนดอนาคตยังยาวไกลหากพ่อแม่จากไปจะหาใครได้พึ่ง
กิจกรรมค่ายเยาวชนที่จังหวัดนครสวรรค์นี้นะคะกลุ่มภาคเหนือเนี่ย ก็สนุกสนานมากนะคะทีมวิทยากรแล้วก็ทางทีมงานนะคะก็ ทำกิจกรรมได้สนุกสนานแล้วก็ทำให้เด็กๆเราเนี่ยมีความสุขนะคะได้แสดงออกนะคะแล้วก็มีเพื่อนเนาะได้สังคมนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลย
สนุกมากเลยครับ มีทั้งความรู้ความสนุกสนาน คลายเครียดตอนช่วงวิกฤตโควิดครับ ดีใจมากครับที่ได้มานครสวรรค์ครับ พี่โอมสนุกไหมครับ ครับ ครับ สนุกครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
มาที่นี่
มาเข้าค่าย
เข้าค่ายที่นี่สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางอย่าทอดทิ้ง เดินทางอยู่ อย่าทิ้งให้หนูเดียวดาย